เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ 2025 หัวข้อ หนีจากมิรีเคลย์ หลุมมรณะที่เป็นโคลนตม ข้อพระคำหลัก โรม บทที่ 6 ข้อที่ 23 23 เพราะว่าค่าจ้างของบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา อ่านพระคัมภีร์ โรม บทที่ 6 ข้อที่ 18 ถึง 23 18 เมื่อท่านทั้งหลายพ้นจากบาปแล้ว ท่านก็ได้เป็นทาสของความชอบธรรม 19 ข้าพเจ้ายกเอาตัวอย่างมนุษย์มาพูด เนื่องจากเนื้อหนังของท่านอ่อนกำลัง เพราะท่านเคยยกอวัยวะของท่านเป็นทาสของการโสโครกและของการบาปซ้อนบาปอย่างไร บัดนี้จงยกอวัยวะของท่านเป็นทาสของความชอบธรรม เพื่อการชำระให้บริสุทธิ์อย่างนั้น 20 เมื่อพวกท่านเป็นทาสของบาป ความชอบธรรมก็ไม่ได้ครอบครองท่าน 21 ขณะนั้นท่านได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งเหล่านั้น ซึ่งบัดนี้ทำให้รู้สึกละอาย ด้วยว่าผลสุดท้ายของมันก็คือความตาย 22 แต่เดี๋ยวนี้พวกท่านพ้นจากการเป็นทาสของบาป และกลับมาเป็นทาสของพระเจ้าแล้ว ผลสนองที่ท่านได้รับก็คือการชำระให้บริสุทธิ์ และผลสุดท้ายคือชีวิตนิรันดร์ 23 เพราะว่าค่าจ้างของบาปคือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เนื้อหา สถานการณ์ดินเหนียวมิรีหรือดินดูดหมายถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายมากจนคนคนหนึ่งไม่สามารถออกไปได้ด้วยตัวเอง คนคนนั้นต้องการความช่วยเหลือจากภายนอก สถานการณ์ดินเหนียวเหล่านี้บางครั้งอาจเกิดจากบาปที่มีอยู่ในชีวิตของคนคนหนึ่ง ตัวอย่างเช่น เมื่อมีคนพาชายคนหนึ่งที่เป็นอัมพาตมาหาพระเยซูในมาระโก บทที่2ข้อที่1ถึง12 1 หลังจากผ่านไปหลายวัน พระองค์เสด็จเข้าไปในเมืองคาเปอรนาอุมอีก เมื่อคนทั้งหลายได้ยินว่าพระองค์ประทับอยู่ที่บ้าน 2. คนจำนวนมากก็มาชุมนุมกันจนล้นออกไปถึงนอกประตู ขณะที่พระองค์กล่าวพระวจนะให้พวกเขาฟังอยู่นั้น 3. มีคนสี่คนหามคนง่อยคนหนึ่งมาเฝ้าพระองค์ 4. แต่เมื่อพวกเขาไม่สามารถเข้าไปถึงตัวของพระองค์เพราะมีคนมาก พวกเขาจึงจอดดาดฟ้าตรงที่พระองค์ประทับนั้น และเมื่อทำเป็นช่องแล้ว พวกเขาก็หย่อนแคร่ที่คนง่อยนอนอยู่ลงไป 5. เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นความเชื่อของพวกเขา พระองค์จึงตรัสกับคนง่อยว่า ลูกเอ๋ย บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว 6. แต่มีพวกธรรมาจารย์บางคนนั่งอยู่ที่นั่นและคิดในใจว่า 7. ทำไมคนนี้พูดอย่างนี้ หมิ่นประมาทพระเจ้านี่ ใครจะอภัยบาปได้นอกจากพระเจ้าองค์เดียว 8. พระเยซูทรงทราบในพระทัยทันทีว่าพวกเขาสนทนากันในหมู่พวกเขาอย่างนั้น จึงตรัสว่า ทำไมพวกท่านถึงคิดในใจอย่างนี้ 9. การที่พูดกับคนง่อยว่า บาปต่างๆของท่านได้รับการอภัยแล้ว กับการพูดว่า จงลุกขึ้นยกแคร่เดินไปเถิด แบบไหนจะง่ายกว่ากัน 10. ทั้งนี้เพื่อให้พวกท่านรู้ว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะอภัยบาปได้ พระองค์จึงตรัสสั่งคนง่อยว่า 11. เราสั่งท่านว่า จงลุกขึ้นยกแคร่แล้วกลับบ้านของท่าน 12. คนง่อยก็ลุกขึ้น แล้วยกแคร่ของตนทันที เดินออกไปต่อหน้าคนทั้งหลาย ทุกคนก็ประหลาดใจและสรรเสริญพระเจ้ากล่าวว่า เราไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลย สิ่งแรกที่พระเจ้าตรัสกับเขาคือ ลูกเอ๋ย บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว พระวจนะของพระเจ้าชัดเจน ค่าจ้างของบาปคือความตาย ดังนั้น ถ้าคนบาปพบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นโคลนตม คนบาปจะต้องกลับใจและละทิ้งบาปของตนเสียก่อน จึงจะออกมาจากโคลนตมนั้นได้ เมื่อหลายปีก่อน ดิฉันได้รับเชิญไปพูดที่การประชุมที่ตูนิเซีย ขณะที่พูด ดิฉันพูดว่า พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้ามาเพื่อบอกท่านว่าพระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานทุกคำ หลังจากนั้น นักเทววิทยาบางคนเรียกดิฉันไปคุยเป็นการส่วนตัวและบอกว่าสิ่งที่ดิฉันพูดนั้นไม่เป็นความจริง ท่านที่รัก อย่าให้ใครมาหลอกลวงท่าน พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐาน ในเยเรมี บทที่ 33 ข้อที่ 3 พระเจ้าตรัสว่า 3 จงทูลเรา และเราจะตอบเจ้า และจะบอกสิ่งยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเจ้าไม่รู้นั้นแก่เจ้า ย้ำว่าพระองค์ตรัสว่า จงทูลเรา และเราจะตอบเจ้า พระองค์ไม่ได้ตรัสว่า เราจะตอบเจ้าได้ อย่างไรก็ตาม พระเจ้าตอบคำอธิษฐานที่พระองค์ได้ยินเท่านั้น หากพระองค์ไม่ได้ยิน ก็ไม่มีคำตอบ และอิสยาห์บทที่ 59 ข้อที่ 1 ถึง 2 1 นี่แน่ พระหัตถ์ของพระยาเวห์ไม่ได้สั้นเกินจะช่วยให้รอด หรือพระกันตึงจนไม่ทรงได้ยิน 2. แต่บาปชั่วของพวกท่านได้ทำให้เกิดการแยก ระหว่างพวกท่านกับพระเจ้าของท่าน และบาปของพวกท่านได้บดบังพระพักตร์พระองค์เสียจากท่าน และจากการที่พระองค์จะทรงฟัง พระคำกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าบาปคือสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้เราได้ยินพระเจ้า ท่านอยากจะหลุดจากโคลนตมที่ท่านดิ้นรนเองไม่พ้น ท่านต้องการความช่วยจากพระเจ้า สารภาพ สำนึกต่อความผิดบาป ท่านจะเริ่มรู้วิธีสลัดตัวเองจากโคลนตมนั้น ประเด็นสำคัญ หากท่านยังคงเชื่อฟังพระเจ้าอย่างไม่เต็มใจ จงเปลี่ยนแปลงวิธีการของท่าน เพื่อที่พระองค์จะทรงตอบคำอธิษฐานของท่านได้